สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้รับฟังทุกคนนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องแม่เกดอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ มื้อนี้แม่เกดก็เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ค่ะ มาสิมาเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมแปลให้ฟังหน่อยค่ะ ค่ะ เว้าความฝัน เมื่อคืนนี้แม่เกดฝันได้ ปลาค่ะปลาหลายหลายค่ะท่านผู้ชม ค่ะปลาหลายแต่ว่าแม่เกดก็ซื้อเลขมาแล้วค่ะซื้อเลขมาแล้ว ได้ฝันแต่ว่ามันเป็นปลาซิวเนาะค่ะมันตัวน้อยเนาะค่ะสงสัยสิได้ ได้น้อยเนาะค่ะ ฝันจั่งซี้ก็คือว่าแม่เกดว่าสิได้แล้วล่ะ ถูกแล้วล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าสิถูกตัวใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่เกดก็ซื้อซื้อสามสี่ตัวนึงค่ะซื้อบ่หลายตัวก็มี ห้าเจ็ดเนาะค่ะห้าเจ็ดกับหกเจ็ดเนาะค่ะหกเจ็ด แล้วก็ เลขห้าเก้าค่ะเจ็ดห้าเก้าของไอ้ไข่นะคะ ค่ะ แล้วก็หกสามนะคะที่เลขปู่ฤาษีนะคะที่แม่เกดไปเอามานะคะวัดบัวทองค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นยังไงกะ ตีความฝันให้แม่เกดนะเด้อจ้า เป็นตาได้เงินบ่งวดนี่วันที่หนึ่งเนี่ยค่ะจะได้รวยๆเฮงๆไปนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะงวดนี้ เลขไอ้ไข่นี่ก็มีเจ็ด เจ็ดห้าเก้าค่ะแล้วก็หางหางประทัดกับหกเก้ากับห้าแปดแปดค่ะท่านผู้ชมอืม กับพิจารณาเอาเนาะเนาะค่ะท่านผู้ชมอืม ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะอันนี้แม่เกดบ่ว่ากันเนาะค่ะ เขาเป็นความเชื่อของบุคคลเนาะค่ะ คือว่าเขาเสี่ยงดวง เสี่ยงดวงเขาก็ ซื้อไว้นะคะแต่ว่าแม่เกดซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็มีห้าสามนะคะ ห้าสาม กับเจ็ดหกค่ะ เจ็ดหกนะคะแล้วก็หกสามค่ะท่านผู้ชมแม่เกดซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ มีสามตัวนี้ค่ะที่แม่เกดซื้อลอตเตอรี่ไว้ ผู้ใดมักนะแม่เกดก็ซื้อโลดเด้อจ้าจะได้รวยๆเฮงๆไปนำกันงวดนี้วันที่หนึ่งธันวาใส่กับปีใหม่เนาะค่ะก็สิมีเงิน ปีใหม่กลับบ้านแน่ค่ะ ก็ได้ค่าน้ำมันกลับบ้านอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยว แม่เกดก็สิถามไปถามแม่กวนเบิ่งว่า สรุปแล้วเลขสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่เนาะจ้ะเนาะเราก็ต้องถามแม่กวนว่า เลขมีการเปลี่ยนแปลงบ่นะคะ สิได้สรุปกันเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า สิไปสรุปใกล้มื้อหลายมันก็ ท่านผู้ชมก็สิต้องรอแม่นแม่นบ่จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เกดสิพาไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะผู้ชม แม่เฮ็ดหยัง เด้อค่ะท่านผู้ชม
ห่อปลาแดกห่อปลาแดกบอง
ห่อปลาแดกว่าซั่นปลาแดกบอง นะคะ ประเทศขาย
มีพวกผู้สั่งหลายโพดแม่เฮ็ด
มาอุดหนุนนะเด้อจ้ะ
นี่เฮ็ด
เฮ็ดปลาแดกค่ะ
ปลาแดกบองสุกแล้ว
ปลาแดกบองซับปลาร้าบองนะคะ
เฮ็ดสุกเรียบร้อยสุกหมดซุอย่าง
แจ่วบองนะคะ
บ่ได้เฮ็ดดิบเด้อบ่กินดิบ
ห่อห่อไก่หมดแล้ว
ไปสิหมดแล้ว
ก็สิหมดแล้วมีแต่คนสั่ง
อืม เฮ็ดบ่ทัน
เฮ็ดฮอดบ่ทันจ้ะ
อืม
คนสั่งฮอดปลาแดกบอง
ว่าเฮ็ด
โอ้
ว่าเฮ็ดสักเฮ็ด
ติดมือ
ติดมือ มันยังอีกบัดนี้
เฮ็ดได้จักถุงแล้วแม่
ได้ว่ามันสิเป็นสิบกว่าบ่ ถ้าเอาไปแล้วก็นั่นแล้วก็จะว่าถึงยี่สิบพุ่นบ่บ่ละ
เอาโฆษณาขายตัวเนาะ โฆษณาขายปลาแดก
บ่บ่ขายหรอกเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินซื่อๆจ้ะ
เฮ็ดให้ลูกให้หลานค่ะท่านผู้ชม มากินฝีมือแม่กวนนะคะ
เอาไปตักนั่น
แก้วบอง
ผู้ใดอยากก็มาเฮียนจังเพิ่นจะได้กิน
ผู้ใดอยากก็มาเฮือน แม่ว่า
มาเฮียนโลด คันถือเลขสามห้าห้าสาม มากินเลยเจ้าของสิเฮ็ดให้กิน
ได้จักถุงนะ
หลายถุงอยู่ตู้กระตักไปแน่ละเด้ ตู้กระตักให้ หน้าเพิ่นมันยาเด้
อืม
ตักหลายถุง
ท่านผู้ชม ห่อแก้วบอง
เอาจากห่อก็เอา
ห่อแจกลูกแจกหลานนะคะนี่ตะปูว่าแซ่บป่ะท่าน
มันแต่ผู้ว่าแซ่บๆยังบ่ได้ขาย เมียเฮ็ด
แก้วบองค่ะท่านผู้ชม
มันบ่ได้เฮ็ดง่ายเนาะ กับ ข่าก็เป็นโล
นะข้ากับลุง
ตะไคร้ก็เป็นโลกระเทียมเป็นโล
อืม
หอมเป็นโล
อืมสูตรเพิ่นนะคะ
ต้อง ต้องมานี่ซะก่อน ต้องมาเจียวให้มันเหลืองๆซะก่อนบ่แม่นสิเฮ็ดโลด
อืม เจียวปลาแดกนี่บ่แม่
เจียวซะปลาแดกนี่เจียวที่หลังเจียวนี่ก่อน
อืม
เจียวแล้วก็มา
จ้ะ
นี่ไว้
จ้ะ
ตากแดดจักหน่อย ให้มันกรอบจังมาปั่น
จ้ะ
มีข่ามีตะไคร้ ใบกรูดสิเอาดิบก็ได้เอาแห้งก็ได้แล้วแต่สิเฮาสิเฮ็ดใส่
จ้ะ
เอาการ หัวหอม เจียวเฮ็ดคือจังคล้ายๆแบบ แบบใดล่ะ คือจังเฮาใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่ให้มันเหลืองคือเฮาใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่คือเจียวกระเทียมใส่ก๋วยเตี๋ยว
อืม ที่เกี่ยวกับเทียมนี่ติ
แห้งหมดซุอย่าง บ่ได้ว่าสิเฮ็ดง่ายๆเด้อนี่สูตรนี่
บ่ได้เฮ็ดสิง่ายง่ายๆก็บ่
เฮ็ดยาก เพราะมันสุกทุกอย่าง
ปลาร้าบอง
บัดนี้ก็มา
แจ่วบอง สูตรยายขวนนะคะ
บัดนี้ก็มานี่ปลาแดก
นี่ค่ะ
ก็มาเฮ็ดอันนี้ปลาแดกอีก
เฮ็ดฮอดบ่ทันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ผัดผัดปลาแดกอีก
อือฮึ
ผัดให้มันสุก บ่ได้ใส่น้ำมันเด้ผัดซื่อๆบ่ให้มันติดมันบ่ติดหม้ออยู่แล้วเพราะมันเราผัดปลาแดกปลาแดกมัน
อืม บัดเลขเลขมันนี่สิสรุปเลขให้เพิ่นหน้าขึ้นนี่
รุดตัวใด
มีตกการเปลี่ยนแปลงบ่
ของแม่บ่เปลี่ยนแปลงแล้วแต่ว่า มี ผู้หนึ่ง เพิ่นบอกว่ามักหาร คือบ่เอาหาหนึ่งหาศูนย์เขาเจ้านั้นโอ้มันหลายโตเลยว่าจั่งซี้ บ่เอาดอก เอาแต่เลขเจ้าของ
จ้ะ
คือเว้าคำเดียวแท้เขาเจ้าว่าเลขเขาเจ้าก็มีหาคือกันเจ้าของอาจารย์เป็นหาศูนย์
อืม
กับหาหนึ่ง เขาเจ้าว่า
หาศูนย์กับหาหนึ่ง
ของเขาเจ้า แต่ว่าแม่หาสามสามหาตัวเก่านั่นล่ะ
ตัวเก่าบ่มีการเปลี่ยนแปลงมันมา
บ่ บ่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าย้านอย่างเดียว ย้านแต่มันขึ้นบนคือเขาเจ้าว่า มีเจ้าหนึ่งมีเจ้าเดียวเท่านี้ล่ะว่า เลขคือมาบนเนาะว่าซั่น
มาบนกับท่านผู้ชมก็ซื้อบนซื้อล่างไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม
สามกับห้าว่าซั่น สามกับห้าว่าซั่น
ค่ามันพลิกแพง
สร้าง แต่แม่บ่เชื่อเขาเจ้า
ค่ามันขึ้นข้างบน
เชื่อเจ้าของ
อืม
อืมซื้อได้นำเจ้าของก็ซื้อนำเจ้าของนั่นล่ะ
แม่ควรก็ว่า เลขเพิ่นก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ
บ่ บ่เปลี่ยน ตัวรองก็ห้าหก
อืมตัวรองก็หาหกคือเก่าจ้ะท่านผู้ชม
ห้าคือเก่านั่นล่ะ คือเก่า บ่เปลี่ยนแปลง
บ่มีการเปลี่ยนแปลง
ถ้าเขาเจ้าซื้อบนซื้อล่างผู้เขาเจ้ามักเขาเจ้าว่าย้านเป็นบนงวดนี้เพราะว่าเลขเขาเจ้าคำนวณมาได้ผู้ลางคนก็ว่าบน
จ้ะ
ถ้าแม่บ่ว่าบนแล้วแม่ว่าล่างอย่างเดียว
ค่ะ
คันอยากซื้อบนก็ซื้อน้อยๆมักล่าง แล้วแต่เพิ่นดอกว่าท่านผู้ชมบ่สิซื้อดอกแล้วแต่ผู้มัก แต่ว่ามีผู้มักอยู่
จ้ะ
เขาเจ้าว่าเลขเขาเจ้าเข้าหานี่ เขาเจ้าว่าดับล่างก็มี ก็แล้วแต่เขาเจ้าสิซื้อแล้วว่าเนาะมักไผมักมัน
อืม มักไผมักมันเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็แค่เป็นแนวทางเนาะค่ะ
บางแรงก็ได้มาสามหาตัวเดียวเลขล่าง
ชี้แนวทางให้ท่านผู้ชมมักก็ ซื้อเนาะค่ะบ่มักก็บ่ซื้อคือว่านั่นล่ะ
ว่าเด็กน้อย ว่าเด็กน้อย นอนอยู่ทุ่งนา กับแม่ ก็เลยเดี๋ยวขึ้นฟ้า เด็กน้อยอยู่ปหนึ่ง
นะ
เดี๋ยวขึ้นฟ้าจั่งซี้ว่าซั่น เห็นเลขว่าซั่น เพิ่นบอกลูกบอกแม่เพิ่นน่ะ
จ้ะ
มาเบิ่งมาเบิ่งแม่ก็บ่เห็นแต่ว่ารู้ว่าหันเด้หันเด้ว่าซั่น เพิ่นให้มาอยู่เทิงฟ้าพู้นว่าซั่น ตัวใดล่ะว่าซั่น ฟังดีๆเด้อว่าซั่นบน หนึ่งแปดหกว่าซั่น
โอ้เด็กเด็กน้อย
อัน เด็กน้อยปหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แต่ถามนั่นเด้ประตูกันเด้แม่นอยู่บ่แม่นว่าซั่น
อืม
เขาเจ้าซื้อกันหมดแล้วว่าซั่น อันนี้ได้ยินโตแม่ค่ะ เขาเจ้าเลยเว้าให้พ้อกันว่าแลงเป็นอันนี้ล่ะเฮ็ดแจ่วบองนี่ล่ะ ได้ไปพ้อเพิ่นมาซื้อมาค่ำเนาะจนไต่ไฟแล้ว ปกติบ่มีคนสิมาซื้อเลขกลางคืนนี่เวลาย่างมาเห็นเราย่างมา มาแต่ไสน้อล่ะว่าซั่น มาซื้อเลขตัวแม่ว่าซั่น ซื้อตัวใดล่ะว่าซั่น หนึ่งแปดหกว่าซั่น
อืม
ว่าหำเห็นอยู่เทิงฟ้าว่าซั่น
ท่านผู้ชม
เอ้า อิหยัง คนใดล่ะว่าซั่นคนน้อยนั่นล่ะว่าซั่น มันได้จักปีแล้ว มันไปเข้าโรงเรียนปหนึ่งแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม เด็กน้อยบอกเลขเนาะค่ะ
ได้ตัวใดล่ะว่าซั่น
เด็กน้อยว่าเลี้ยวเบิ่ง เลี้ยวขึ้นเทิงฟ้าเห็นหนึ่งแปดหกค่ะท่านผู้ชม
อืม ลอยองลงองลงมาถึงแม่แม่มามาเบิ่งมาเบิ่งว่าซั่น
อืม
แต่แม่ก็บ่เชื่อแม่ก็เลี้ยวหาจั่งใดก็บ่เห็นลูกก็ว่าพุ่นๆว่าซั่น หมอกลางพร้อมหมอกลางพร้อมว่าซั่น แม่ว่าตึกหัวใจเลยดีใจหลาย ตัวได้ละสามหา มันบอกเขาเรียกผู้ขาแท้เนาะว่า อีหลีบ่นางอีหลีแม่ว่าซั่นเด้ เดี๋ยวนี้บ่มีขายแล้วว่าซั่นหนูไปซื้อไสก็บ่ได้ว่าซั่น เลยว่าลองถามซื้อนำเพิ่นดู บ่ขายว่าซั่นน่ะเจ้ามือเพิ่น
อืม
มื้อเลขออกเกินก็มันเหลือสิเอาจงให้ดอกว่าซั่น
ค่ะ
แต่ว่าคนที่เอามาหั่น มาตรงกันพอดีว่าซั่น เอาหาโตเจ้าหนึ่ง
อย่างนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม ปลาร้าสับ ปลาร้าบองผู้ใดสนใจกับมาเฮือนแม่กวนเด้อค่ะ
ก็เลยว่าโอ้
นี่ เปิ้นเฮ็ดนี่ เป็นตาแซ่บค่ะค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่เกดนำเด้อจ้า ค่ะ
แซ่บผู้ใดก็มีแต่ว่าแซ่บยังบ่มี
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ปัญญาเฮ็ดขายให้เพิ่นดอก
อืมแปลไป
เฮ็ดเที่ยสิแล้วไง